สวัสดีครับ พบกับช่อง BanBan OnTour นะครับ สวัสดีเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็มาดูวัวนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ จะออกไปกินหญ้าที่ทุ่งนานะครับ ก่อนออกไปกินนะครับ ก็ให้กินมะเฟืองก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วัวผมกินมะเฟืองตั้งแต่แรกเลยครับ ไม่มีท้องเสียนะครับ นี่นะครับ กินจนหมดแล้วนะครับ นี่ครับ เหลือนี่ครับ นี่มะเฟืองเปรี้ยวนะครับ ผสมมะเฟืองหวานนะครับ ของชอบของวัวเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าพี่น้องนะครับที่เลี้ยงวัวทุกท่านทั่วประเทศไทยให้กินเหมือนผมหรือเปล่านะครับ ว่าผมให้กินตั้งแต่แรกนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ กินเสร็จก็ไปกินหญ้ากินฟางนะครับ ตามปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ ตัวแดงนะครับ นางแดงเนี่ยนะครับ ท้องได้ 8 เดือนแล้วนะครับ จะคลอดเดือนหน้านะครับ มาลุ้นกันว่า จะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ส่วนลูกนะครับ อายุ 10 เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่เป็นสัดนะครับ รอให้เป็นสัดรอบ 2 ก่อนนะครับ วัวใหม่นะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยครับ เมื่อพูดถึงเรื่องการเลี้ยงวัวนะครับ อาชีพเลี้ยงวัวนะครับ ก็ทุกคนก็จะตั้งคำถามว่าเลี้ยงวัว เลี้ยงไปทำไม เพื่ออะไรนะครับ ผมก็ตอบเพราะว่านะครับ เลี้ยงไปนะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ต่างๆนะครับ เลี้ยงไว้สร้างรายได้ให้ครอบครัวนะครับ เลี้ยงไว้เอาขี้ไว้ทำปุ๋ยในแปลงนาที่เราทำการเพาะปลูกนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็วัวเนี่ยทุกคนในประเทศไทยเลี้ยงกันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าวัวสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะครับ เราเลี้ยงวัว วัวเลี้ยงเรานะครับ ก็เป็นอาชีพเสริมนะครับ บางท่านก็จนเป็นอาชีพหลักนะครับ ในปัจจุบันนะครับ เกษตรกรบางท่านก็เลี้ยงเพื่อพัฒนาสายพันธุ์นะครับ เลี้ยงวัวงามนะครับ ไว้ประกวดตามเวทีประกวดวัวต่างๆนะครับ ที่มีการจัดขึ้นนะครับ เกษตรกรบางท่านนะครับ ก็เลี้ยงไว้เพื่อขายนะครับ เป็นสร้างรายได้ให้ครอบครัวนะครับ เกษตรกรบางท่านก็เลี้ยงไว้เพื่อให้กินหญ้าตามที่นาตามสวนนะครับ เพราะว่าหญ้ามันเยอะนะครับ ก็เลี้ยงไว้นะครับ ให้มันมีประโยชน์นะครับ เลี้ยงไว้ขายบ้างนะครับ เลี้ยงไว้พัฒนาสายพันธุ์บ้างนะครับ ไปตามที่ทุกคนถนัดนะครับ การเลี้ยงวัวไม่มีการตายตัวนะครับ พูดถึงการเลี้ยงวัวนะครับ ก็ผมนะครับ แม่ก็นะครับ ทางครอบครัวก็เลี้ยงไว้ตั้งแต่ 30 ปีที่แล้วมาถึงปัจจุบันนะครับ ก็วัวนี้นะครับ เรื่องราวของวัวสายพันธุ์นี้นะครับ ก็จะบอกว่าสายพันธุ์ที่เลี้ยงนี่นะครับ เป็นวัวไทยแท้นะครับ มาพัฒนานะครับ ผสมเทียมมาตลอดนะครับ จนได้ประมาณนี้นะครับ ผสมเทียมบราห์มันมาโดยตลอดครับ พื้น พื้นเพของ วัวตัวนี้นะครับก็จะเป็นวัวไทยแท้ๆเลยนะครับก็ซื้อมานะสมัยนั้นนะครับเมื่อ30 ปีที่แล้วนะครับก็ประมาณ800 บาทนะครับที่แม่ก็ซื้อแล้วก็มา พัฒนาสายพันธุ์โดยผสมเทียมมาตลอดนะครับก็ผสมเทียมเป็นบราห์มันนะครับมาตลอดนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับไม่ถือว่าจะสวยงามหรือ ไม่ถือว่าจะโครงสร้างใหญ่แต่นะครับมีเม็ดสีที่ ได้ใกล้เคียงกับเลือดร้อยแล้วก็ นะครับโครงสร้างนะครับเนื้อหนังนะครับใกล้เคียงแล้วนะครับตัวนี้นะครับการพัฒนาก็มาเรื่อยๆนะครับ ส่วนวัวแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับก็ท้องได้8 เดือนนะครับก็จะกำหนดคลอดก็ประมาณกลางเดือน มกราคม2567ครับพี่น้องครับ นี่นะครับก็เป็นแม่แดงนะครับผสมเลือดร้อยเอาไว้นะครับก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ สำหรับ ผู้ที่จะเลี้ยงวัวใหม่ๆนะครับก็ ควรเริ่ม จากน้อยไปหามากนะครับ ก็ไม่ต้องเลี้ยงเยอะนะครับยิ่งวัวราคาถูกก็เลี้ยงจากน้อยไปหามากพัฒนาสายพันธุ์ให้มันดีนะครับโครงสร้างใหญ่เข้าไว้นะครับเวลาซื้อ วัวแม่พันธุ์ที่จะเรามาเลี้ยงก็คือควรซื้อ โครงสร้าง ใหญ่ๆนะครับมาเลี้ยงนะครับเวลาเราผสมเทียมก็จะ ได้ลูกที่ใหญ่นะครับโครงสร้างใหญ่จะไม่เสียเวลาแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อวัวไทย หรือวัวที่โครงสร้างเล็กๆนะครับก็ใช้เวลาพัฒนาสายพันธุ์นะครับใช้เวลานานนะครับเหมือน ของผมเองนะครับใช้เวลาพัฒนามาประมาณ30 ปีนะครับก็เราไม่ได้ซื้อวัวที่ไหนเลยนะครับใช้วิธีผสมเทียมพัฒนาสายพันธุ์เรื่อยมานะครับพี่น้องครับก็วัวตัวนี้นะครับเป็นวัว ลูกคอกตัวเองนะครับพัฒนามาเรื่อยๆครับ เลี้ยงวัวน้อยๆดีนะครับก็ เริ่มตั้งแต่เช้านะครับก็ปล่อย วัวออกไปกินหญ้าที่แปลงหญ้าครับหรือทุ่งนานะครับแล้วก็พอช่วงตกเย็นก็กลับมาให้กินน้ำนะครับให้กินเกลือแร่นะครับบำรุงไว้ในคอกนะครับ แล้วก็จะมีฟางให้กินนะครับหรือมี เวลาก็ว่างๆก็จะ เกี่ยวหญ้านะครับตัดหญ้านะครับให้มันกินตอนเย็นนะครับเลี้ยงวัวน้อยๆนะครับก็เลี้ยงแบบประหยัดต้นทุนตัวเองนะครับก็เริ่มนะครับถ้ามีแปลงหญ้าเราก็ปลูกหญ้าไว้บ้างนะครับอีกทั้งยังมีเป็นแปลงหญ้าธรรมชาตินะตามทุ่งนาเราก็ปล่อยให้มันกินนะครับเวลาเราเก็บเกี่ยว นะครับข้าวเสร็จแล้วก็ปล่อยให้กินแบบนี้นะครับกิน ยอดข้าวนะครับที่มันเกิดมาใหม่หลังจากที่มีการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับไม่ต้องไปซื้ออาหารจากที่อื่นนะครับแค่นี้ก็เพียงพอนะครับสามารถประหยัดต้นทุนได้นะครับ อาหารหลักของวัวก็คือหญ้านั่นเองครับพี่น้องครับสำหรับตลาดในการซื้อขาย วัวนะครับถ้าเราเลี้ยงเป็นจำนวนมากนะครับก็มีพ่อค้าเข้ามาซื้อนะครับที่คอกที่ฟาร์มเราเองนะครับราคาก็เราสามารถ เรียกได้นะครับเพราะว่าวัวเราเลี้ยงให้อ้วนนะครับราคาก็เป็นต่ออยู่แล้วนะครับพี่น้องครับถ้าพ่อค้ามีการต่อรองก็ต่อรองไม่มากนักครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ ก็ วัวของเรานะครับ เราเลี้ยงมานะครับ ก็อย่าให้ผอมนะครับ วัวอ้วนได้เปรียบนะครับ พี่น้องครับ ไม่ว่าโครงสร้างวัวเราจะเล็กหรือจะใหญ่นะครับ ถ้าเราเลี้ยงวัวไว้ให้มันอ้วนนะครับ เราก็มีสิทธิ์นะครับ ได้ราคาสูงนะครับ พี่น้องครับ เมื่อก่อนนะครับ ถ้าวัวยังราคาดีเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ปีหนึ่งนะครับ เราสามารถขายวัวได้ปีละตัวนะครับ ก็กำหนดราคาได้นะครับ หลักหมื่นนะครับ รายได้หลักหมื่นแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้นะครับวัวราคาก็หลักพันนะครับ บางเกษตรกรบางรายก็ขายแบบขาดทุนนะครับจำใจต้องขายนะครับ เพราะว่าวัวมันถูกนะครับ เลี้ยงเยอะนะครับ หญ้าก็ไม่พอที่จะให้วัวกินนะครับ ตอนนี้นะครับเราต้องมาประยุกต์นะครับวัวราคาถูกเราเลี้ยงยังไงให้ประหยัดต้นทุนครับพี่น้องครับ ถ้าเรามีที่นานะครับ ที่แปลงนาของตัวเองนะครับ เราก็เลี้ยงไว้นะครับ อย่าเลี้ยงเยอะนะครับ เพราะว่าเลี้ยงเยอะนะครับ เราไม่มีอาหารและไม่มีหญ้าให้เพียงพอนะครับวัวก็จะผอมนะครับพี่น้องครับ ปัจจุบันนะครับวัวมีราคาถูกนะครับ ก็ต้องเลี้ยงเอาไว้นะครับ จะถูกจะแพงก็ต้องเลี้ยงนะครับ พี่น้องครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับ รับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ